สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ
ค่ะ
มื้อนี้เฮาสองคนก็จะมีข่าวสารที่น่ายินดีเกี่ยวกับวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็น แม่นค่ะ
วันนี้ศิลปินหมอลำหลายท่านเลยเข้ารับรางวัล เกียรติยศรางวัลอันทรงเกียรติครับพี่น้อง คือโครงการ
การคัดสรรคนดีสู่สังคมค่ะ
ครับผมรางวัล Daily Mirror Award 2023 ครับผม
ค่ะ
กสิมีผู้ใดแน่ได้รับรางวัลหลายคนเลยได้เนอในหมอลำนะ
หลายหลายคนเลยค่ะค่ะ
ครับผมคนแรกนะครับก็คือ นายยมนินทร์นามวงศาหนุ่มโจ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมได้รับรางวัลสาขาผู้นำองค์กรดีเด่นครับพี่น้อง
ค่ะ ก็บ่แปลกที่เลาได้รับพี่น้อง
ครับ
ช่วงนี้ผู้นำดีเด่นต้องยกให้บอสโจ ยมนินทร์เลยนะคะ
อีหลีครับ
บ่ว่าสิหยิบจับหยังคือพาลูกน้องดัง ปังทุกอย่าง
อืม ครับผม
ก็ถือว่าบอสโจ ยมนินทร์น่ะค่ะเฮ็ดให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากที่แต่ก่อนสิบ่เป็นท่าสิล้มแด่สิอันนั้นแด่
ครับ
คือฉุดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนมาเป็นหมอลำอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะพี่น้อง
ใช่ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยความสามารถของบอสโจยมนินทร์เนี่ยคือเก่งอีหลี
ค่ะ เลาบ่คร้านแหม เลาขยันพี่น้อง
อืม จริง
เลาเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อ เอ้า เราสองคนนี่3-4คลิปถือว่าหลายแล้ว เลาเฮ็ด 20คลิปพี่น้อง
แม่นครับ
มื้อหนึ่ง 30คลิป
อีหลีครับ
เลาเก่งอีหลีจากเลาเอาเวลาใดไปนอน
ครับผม อืม
ก็สุดยอดจริงๆสุดยอดผู้นำจริงๆค่ะพี่น้อง
ครับผม แล้วก็ความรู้ในการบริหารงานนี่ก็คือสุดยอดเลยยกให้เป็นที่สุดเลยจริงๆ
ใช่ ถ้าเว้าง่ายๆคือคนสมองดีนะ
อืม
ตีการตลาดแตกพี่น้อง
ใช่ครับเนาะรู้ว่าแฟนคลับต้องการอะไรรู้ว่าจะต้องทำคอนเทนต์อะไรเนาะรู้ว่าจะบริหารวงไปทางไหนชื่อสิให้วงมีกระแสได้ตลอดเวลา
แม่น ค่ะ ค่ะ มีงานตลอดจั่งซี้นะพี่น้อง
ใช่งานเยอะมาก
เลาก็คือแบบเอาง่ายๆเลาคิดได้ถูกทาง
ครับใช่ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์เนาะเหมาะสมมากครับกับตำแหน่งนี้
ค่ะ โจยมนินทร์ค่ะ กับรางวัลนี้ที่ได้รับนี้นะคะ
กับรางวัลนี้ครับผม
ค่ะ
คนต่อไปนะครับก็คือนางสาวรัตนาพรอุดทุมอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมได้รับรางวัลสาขาลูกกตัญญูดีเด่น
ค่ะ ค่ะ ก็บ่แปลกที่น้องได้นะคะแต่ก็มีหลายท่านหลายคนว่าเป็นหยังน้องเข้าวงการมาบ่กี่เดือนคือได้รับรางวัล
ครับผม ครับ
พี่น้องไปเห็นเลาก่อน ไปเห็นตั้งแต่เลาเริ่มเข้ามา
อืม
เลารักครอบครัว เลารักแม่เลา ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็เห็น
ครับ ครับผม
ช่วงที่พ่อเสียอย่างเงี้ย พี่น้อง น้องก็เอาลง คือน้องจะเป็นคนมุมานะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่ให้ครอบครัวเพิ่นมีกิน
ครับผม
น้องสิไปรับจ้างร้องเพลงแต่ก่อนน่ะค่ะ รับจ้างร้องเพลงแล้วก็ตอนนี้ก็คือมาเข้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
ก็ถือว่าเฮ็ดให้พ่อให้แม่สบายญ้อน
อืมครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้เนาะ
ค่ะ อา
ผมไปเบิ่งใน ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เห็นน้องเว้าถึงบอสโจยมนินทร์ว่าน้องไม่มีวันไม่มีทางไม่มีวันจะเนรคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่มีวันจะทิ้งเพชรบ้านแพงนะคะ
ไม่ทิ้งบอสโจไม่ทิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้ว
เพราะว่าบอสโจนะพี่น้องก็เป็นพ่อบุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ครับผม
จดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นพ่อผู้หนึ่งนะคะ พ่อแม่ที่แท้จริงก็เป็นพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด
ครับ
พ่อโจก็คือพ่อผู้สร้างนะ
ใช่ครับ
สร้างให้น้องมีชื่อเสียงทุกมื้อนี้
นะครับผมก็เป็นที่มาของการได้รับรางวัล
ค่ะ
ลูกกตัญญูดีเด่นเนาะ
เฮ็ดเพื่อพ่อเพื่อแม่แหละค่ะ
ก็ขอแสดง ครับผมขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่ได้รับรางวัลนี้คือเหมาะสมกับรางวัลนี้มากขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนต่อไป นางสาวเพ็ญผกาไวยพัฒน์
ค่ะ หรือว่า
น้องยูกิไหทองคำสาวน้อยมหัศจรรย์หมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับผมได้รับรางวัลสาขาศิลปินมหาชนดีเด่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องก็น้องตอนนี้คือว่าเป็นกระแส
ครับผม
นะคะเป็นกระแสแล้วก็งานน้องก็มีทุกมื้อค่ะพี่น้อง
ครับ
การันตีด้วยคุณภาพพี่น้องเอ๋ยเอาง่ายๆ
อีหลี
น้องน่ะมีงานจนเส้นเสียงน้องอักเสบ
อืมมื้อนี้ก็4 งาน
น้องร้องเพลงนะ เออ
มื้อนี้เดินทางไปออกงาน4งาน
ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ปังของน้องแล้วค่ะบ่แปลกที่น้องได้รับรางวัลเพราะว่าน้องคือเต็มที่ทุกงาน
งานเยอะมาก ใช่ครับ ครับผม
พี่น้องเอาคนดูอยู่ทุกงาน
ใช่ครับแล้วก็เป็น
แฟนคลับกันหลาย
ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินเนาะอีกหนึ่งท่านเลยที่มีคุณภาพมากเหมือนกันสมควรได้รับรางวัลนี้เนาะขอแสดงความยินดีกับน้องยูกิเพ็ญผกานะครับ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็พ่อแม่สนับสนุนคือกันค่ะพี่น้องแล้วก็
แม่นครับ
ทุกมื้อนี้น้องก็แบบงานหลายเดินสายตลอด แล้วก็ได้รับรางวัลวันนี้ก็โพสต์ขอบคุณใช่ไหมมีโพสต์ขอบคุณนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ขอบคุณรางวัลที่ได้รับ ขอบคุณทีมงานเพื่อนร่วมงานที่เดินทางมาด้วยกัน ขอบคุณพ่อแม่นะคะ ขอบคุณพี่เฟิร์ส พี่ชัด พี่หยกนะคะก็คือทีมงานของน้องนั่นแหละ
ครับผม
ที่เป็นแรงผลักดันน้องในทุกๆวันค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็ท่านต่อไปนะครับนางสาวอนงนุชนามวงศาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้รับรางวัลผู้นำองค์กรดีเด่นเหมือนกัน
ค่ะก็เหมือนบอสโจยมนินทร์นะคะ
ครับผม
สามีของเจนุชนะคะเพราะว่า
ครับผม
เพิ่นก็เป็นคู่สร้างคู่สมพี่น้อง ประคับประคองวงมาด้วยกันสร้างวงมาแบบว่าต่อจากรุ่นต่อรุ่นมานะคะพี่น้องแล้วก็คอยดูแลลูกน้องในทีมตลอด
ใช่ครับ ครับผม อืม
เจนุชเนี่ยก็คอยผลักดันน้องอุ๋งอิงตลอดนะคะ
ครับผม
ถือว่าร่วมกันทำวงนะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจังซี่นะพี่น้อง
ใช่ครับ ถือว่าอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของศิลปินหลายๆท่านเลยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ
ค่ะ แล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสามีค่ะพี่น้อง
ใช่ครับผม
ถ้าได้ภรรยาที่ดีอย่างนี้แหละ จะคอยสนับสนุนและ support ค่ะ
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณอนงนุชด้วยนะครับผม
ค่ะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ใช่ครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับที่ได้รับรางวัล
ก็คือ
ก็คือ
นายวรชัยเฉิดเรืองนะคะพี่น้อง
ครับผม ได้รับรางวัลสาขาศิลปินนักร้องลูกทุ่งดีเด่นครับ
แล้วก็ท่านนี้นะคะ ก็อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
พี่น้องเป็น
เป็นอีกหนึ่งศิลปินเนาะที่มีความสามารถแล้วก็ฝากผลงานไว้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากมายเลย
ค่ะ แม่นค่ะคือแฟนคลับ FC ก็หลายค่ะ พี่น้องเพียงแต่ว่าเพิ่นก็อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีผลงานอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
แม่นครับ
แต่ยังไม่เห็นมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเนาะ
ครับผม
แต่เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะพี่น้องน้องจะต้องดังกว่านี้ เพราะว่ารางวัลนี้นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็สร้างคนดีสู่สังคม
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่น้องได้รับรางวัลนี้แล้วนะคะ แฟนคลับน้องก็สิเพิ่มขึ้น
แม่นครับผม
นะคะ เพราะว่า
การันตีด้วยคุณภาพเนาะ
แม่นเพิ่นก็เขาก็สิไปหาว่าเออคนนี้ร้องจั่งใดคือได้รับรางวัล
ครับ ครับผม
เชื่อบ่แฟนคลับหรือว่าเขาเอิ้นว่าโซเชียลสิมักค้นหาค่ะพี่น้องพอได้รับรางวัลปั๊บเชื่อเลยว่าต้องมีคนไปค้นหาแน่นอนว่าเอ้าเป็นไผคือได้รับรางวัลจั่งซี้แหมพี่น้องก็ไปเบิ่งในสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะพี่น้อง
ครับ อืม ครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านต่อมาก็คือ นางสาวรินดาประกอบบุญนะครับผม
ค่ะ
ได้รับรางวัลสาขาศิลปินนักร้องดีเด่นครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าคุณแม่ได้เนาะ
ครับผม
รู้สึกว่าท่านก็จะเป็นแบบตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในสมัยนี้นะคะ เพราะว่าเป็นนักร้องที่การันตีด้วยคุณภาพค่ะพี่น้องก็ถือว่ารางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยเพิ่นคัดสรรมาดีแล้วนะคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ที่ไปรับวันนี้ก็คือภาคภูมิใจกับทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
ครับผม แล้วเราสองคนนะครับก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับทุกสาขานะครับผม
ค่ะ ค่ะพี่น้อง
ครับ
ก็ขอให้แบบทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเชื่อว่ามีรางวัลนี้เข้ามาแล้วก็อาจจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า
ใช่ครับ
โครงการรางวัลที่เป็นรางวัลเขาเอิ้นว่าส่งเสริมให้นักร้องศิลปินลูกทุ่งสาขาต่างๆเนี่ยให้เขาเรียกว่าส่งเสริมวัฒนธรรมในด้านต่างๆเนี่ยค่ะมีออกมาหลายค่ะพี่น้องบ่แม่นมีแต่รางวัลนี้รางวัลเดียวนะคะ เดี๋ยวก็มีออกมาอีกเยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็คัดสรรนะคะ นักร้องลูกทุ่ง นักแสดงหลาย ๆ ท่านเข้าไปรับรางวัล
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนสาวศรีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาพี่น้องไปแค่นี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ